สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด่น สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเถาหยวนยกระดับบริการอาสาสมัครเพื่อสร้างสะพานสื่อสารที่ดียิ่งขึ้น ระวัง ตำรวจปลอม หลอกลวงผ่านวิดีโอขโมยข้อมูลส่วนตัว บรอดเวย์คลาสสิกกลับมาอีกครั้ง Shrek The Musical เปิดการแสดงอย่างยิ่งใหญ่ เคล็ดลับลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่แม่หลังคลอดต้องเรียนรู้ โปรดรับชมรายงานต่อไปนี้ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเถาหยวนยกระดับบริการอาสาสมัครเพื่อการสื่อสารที่ดีขึ้น สถานีบริการเมืองเถาหยวนของกองปฏิบัติการเขตภาคเหนือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้จัดงาน การฝึกอบรมอาสาสมัครและล่ามการศึกษาและกิจกรรมเชิดชูเกียรติอาสาสมัครดีเด่นประจำปี 113 เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการของอาสาสมัครและล่ามให้กับประชาชน โดยงานนี้ประกอบด้วยหลักสูตรการฝึกอบรมครอบคลุมกฎหมายการพักอาศัยและการพักแรมล่าสุด และมีการเชิญวิทยากรมืออาชีพมาบรรยายเกี่ยวกับทักษะการสื่อสารและประสานงาน และการกินอาหารเพื่อสุขภาพและการป้องกันโรค นอกจากนี้บริการให้ยืมแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตฟรีสำหรับชาวใหม่ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้เข้าร่วมกิจกรรม ระวังการหลอกลวงผ่านวิดีโอ ตำรวจปลอม ระวังข้อมูลส่วนตัวถูกขโมย ด้วยการพัฒนาบริการโทรคมนาคม และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่รวดเร็วทำให้วิธีการหลอกลวงมีความซับซ้อนมากขึ้นในช่วงนี้มีกรณีการหลอกลวงโดยใช้เอกสารของบุคคลอื่นในการสมัครใช้บริการโทรคมนาคมเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยกลุ่มหลอกลวงบางรายจะสวมใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจและใช้วิธีการวิดีโอคอลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ จากนั้นก็จะขโมยข้อมูลส่วนตัวกรมตำรวจเตือนว่าอย่าให้เอกสารประจำตัวแก่บุคคลอื่นโดยง่ายควรตรวจสอบตัวตนของคู่สนทนาให้แน่ใจและไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของกลุ่มหลอกลวง ละครเพลงเชรคจากบรอดเวย์กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ละครเพลงเชรคกำลังสร้างกระแสในไต้หวัน ได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจากบรอดเวย์นิวยอร์กละครเพลงนี้ไม่เพียงแต่ใช้เรื่องราวคลาสสิกเป็นพื้นฐานแต่ยังผสมผสานดนตรีออเคสตราสดและเพลงป้ออปะเข้าด้วยกันพร้อมด้วยการออกแบบเวทีมัลติมีเดียที่ไม่เคยมีมาก่อนนำผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งเทพนิยายทั้งในด้านการมองเห็นและการได้ยินละครเพลงนี้เปิดแสดงที่เจียอี้เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมและได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชมว่าเป็นผลงานคลาสสิกในรูปแบบใหม่ที่น่าทึ่งรอบการแสดงในกรุงเทพจะจัดขึ้นที่โรงละครเทศบาลกรุงเทพในวันที่ 14 และ 15 กันยายน โดยจะมีการบันทึกการแสดงเพื่อให้ผู้ชมทั่วไต้หวันได้ชมและเก็บเป็นที่ระลึก เคล็ดลับลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพสำหรับคุณแม่หลังคลอด การลดน้ำหนักหลังคลอดเป็นความท้าทายที่สำคัญสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะเมื่ออายุเฉลี่ยของการมีลูกครั้งแรกเพิ่มสูงขึ้นทำให้การฟื้นตัวหลังคลอดยากขึ้นไปอีกแพทย์แผนจีนระบุว่าผู้หญิงหลังคลอดมักมีปัญหาการขาดพลังงานและเลือดและปัญหาการบวมหลังคลอดควรเริ่มการลดน้ำหนักเมื่อสิ้นสุดการให้นมบุตรสามารถใช้ยาจีนช่วยในการขับถ่ายลดบวมและเสริมพลังงานพร้อมกับการฝังเข็มเพื่อเร่งการเผาผลาญเพื่อการลดน้ำหนักที่นุ่มนวลนอกจากนี้การให้นมบุตรสามารถเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ 400-500 แคลอรี่ต่อวันสามารถลดน้ำหนักได้ประมาณ 1 กิโลกรัมภายใน 16 วัน